นี่กดไม่ออกนะนี่เรากดนะครับ นะออก กลับมาออกนะปกตินะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องratbangna Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับมากับพวกสเปรย์แล้วครับกลิ่นกายนะครับสำหรับตัวนี้นะครับที่จะมาทำคลิปคือมันไม่ออกนะครับเนี่ยฮะฉีดไม่ออก ฉีดไม่ออกนี่กดนะครับนี่กดสุดแล้วนะไม่ออกนะครับไม่มีการออก ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับก็เป็นได้ทั้งไม่ว่าจะเป็นหัวตันนะครับหรือแม้แต่ทั้งก๊าซหมดนะครับไอ้พวกก๊าซพวกแก๊สในกระป๋องเนี่ยถ้ามันหมดก็ฉีดไม่ออกแต่เนี่ยนะ ยังมีน้ำอยู่นะครับถ้าเขย่าจะรู้สึกกุ๊กกักกุ๊กกักมีน้ำอยู่ อันดับแรกเราลอง test ก่อนนะครับสมมุติถ้าไอ้พวกแก๊สหมดนะครับเราก็ทำการแทงกระป๋องเลยเจาะรูได้เลยแต่เพื่อความมั่นใจเราทำการ test ก่อนบิดหัวออกนี่นะครับเนี่ยเป็นมันจะมีหัวเล็กๆออกมาอย่างนี้ส่วนในหัวสเปรย์เล็กๆนี่นะครับนี่แต่ปกติมันจะอยู่ตรงนี้ มันจะอยู่ตรงนี้ มันจะหลุดได้นะครับ หลุดออกมาได้ กดนะ เนี่ยแสดงว่าข้างในยังมีแก๊สอยู่ นี่มีอยู่นะครับ แต่ไอหัวมันเนี้ยมันไม่ออกแสดงว่าหัวตัน ถ้าหัวตันนะครับทำง่ายๆโดยการเอาน้ำร้อนนะครับเอาหัวมันเนี้ยไปแช่น้ำร้อนนะครับสักพักหนึ่งไปเดี๋ยวผมไปเตรียมน้ำร้อนก่อนนี่ไปเตรียมน้ำร้อนมาเรียบร้อย ให้กดให้ดูอีกทีนะครับนี่นะ กดมันไม่ออกจากหัวนะครับ มันเหมือนจะออกจากด้านล่าง แต่ถ้าเราคว่ำกระป๋องแล้วกดนะ เนี่ยนะเป็นให้ออกมาเลย เราก็แช่ในน้ำร้อนอยู่นะครับแช่ลงไปเลย แช่ให้มันละลายนะครับพวกนี้เวลาใช้ไปบางทีเราออกมาน้ำมันเยอะเกินแล้วเราก็ปล่อยทิ้งไว้มันก็แห้งแข็งได้นะครับ แช่น้ำร้อนไปสักพัก ให้มันละลายนะครับเมื่อละลายออกจะกลับมาใช้งานได้ปล่อยทิ้งไว้สักครู่นะครับ นี่นะครับหลังจากที่เวลาผ่านไปสักพักแล้ว ต้องน้ำร้อนนะครับต้องบอกก่อนว่าน้ำร้อน เขย่าเขย่า พวกนี้เวลาโดนน้ำร้อนมันจะละลายนะครับยังร้อนอยู่ เทสดูนะครับ อันนี้กดไม่ออกนะนี่เรากดนะครับ นะออก กลับมาออกนะปกตินะครับ ถ้าหัวตันแช่น้ำร้อนได้แต่ถ้าไอ้พวกแก๊สพวกก๊าซพวกในกระป๋องมันหมดแล้วนะครับเราก็ทำการเจาะหาไอ้พวกไขควงหาตะปูนะเจาะปุ๊บแล้วก็ไอ้พวกขวดเปล่า พวกนี้นะครับมาใส่น้ำข้างในออกมาเอามาเก็บไว้ใช้ต่อนะครับดีกว่าทิ้งเพราะขวดหนึ่งก็หลายตังค์ใช่ไหมครับ สำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ